ใครที่มาเที่ยวบางแสนและกำลังมองหาคาเฟ่ริมทะเล บรรยากาศชิลๆและมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะ วันนี้เราเลยพามาที่ Way coffee house บางแสน บรรยากาศรอบๆร่มรื่นมีต้นไม้ใหญ่ จัดมุมถ่ายรูปแนวชิคๆ cool ๆอยู่ภายใต้บ้านหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่ริมทะเล เหมาะสำหรับการมานั่งชิลรับลมทะเลมากเลยนะครับ เราก็เลยจัดเมนูกาแฟ signature ของร้านมาหนึ่งแก้ว ชาเขียวอีกหนึ่งแก้ว และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเค้กบานอฟฟี่ของเรานั่นเองนะครับ นั่งกินกาแฟและรับลมทะเลเย็นๆกันเลย วิวทะเลของที่นี่ก็สวยไม่แพ้ใครเลยล่ะค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันนะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ